อยากใหญ่ ผีเสื้อสมุทรน้องลาวเจ้าแปลงเป็นคนคิดได้จังใด มาตัวบักอายทางไหนทำใหญ่ สิขอปันใจ ให้นางเงือกน้อย
น้ำตาพังย้อยอายลูกน้อยกับเมียน้อพี่ถึงห่างเขาอยู่กินมานานปีแต่มามือนี้สายแนงขาดจอยน้องเป็นนางยักษ์อายเลยบ่ฮักมันเจ็บบ่พอยความหักของสิ้นดินตายอายบ่ความฝันหลุดลอยเมื่ออายจากนี้ พระอภัยมณีน้องสิขอหุ่นฟังกับเจ้าพี่เสื้อสมุนขออย่าได้เศร้าสิขอเพียงเอาพระอภัยมณี สิบ่ทิมบ่ปาสิหามาลาจากใจพี่ เพื่อของอายจนทั่วที หากอายมีคนขายของน้อง
เอาซื้อ เศร้าตัวใจอายย้อนแอบแฝงกายรักมาเป็นคน อยู่กินกันมาตั้งโดนกะทนบ่เจ้าเป็นอย่างมาสุดท้ายไอ้นี้จากคำที่เจ้ากะกำไว้มาเนิ่นนานมาอยู่กอบแก้วพิสดารก็เท่าสังหารก็นางเงือกนี้ไป จึงให้ฤาษีคอยช่วยให้มนตานั้นช่วยที่ขอเข้าแดนไกล วิชาสมุทรขึ้นมาไม่ไหวจึงต้องตรอมใจไม่เป็นละจิตใจแต่ดินโอ้ยดินตายคือว่าใจแต่ดินโอ้ยดินตายคือว่าขอโทษเด้อน้องตาที่บ่เลือกพวกทางพอพวกสากกับนางเงือกคนดีเป็นผู้บารมีบอกว่าท่านเจ้าไอ้เมียเขาให้วักไว้คนดีไอ้เมียเขาให้วักไว้คนดีลวงลูกใส่ละที่ปล่อยใจไอ้ไว้มาปล่อยใจไอ้ไว้มาตอมใจไอ้ไว้มา
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวใจของอายพี่เสื้อสมุทรวงแตกสลายจนต้องใจตายอายเงือกอีหลี ส่วนนางเงือกสิขอเป็นเมียเพลงอายพระอภัยมณี สิฟังลงเอาไปหาพี่ หากอายอีหลีเอ้ยก็ฮัก สมุสิลาตาก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูชุด4คูณ4 21 นิ้วบาวเทคงานท็อปนะครับ นี่ตู้พร้อมดอก 21 นิ้วงานท็อปนี่ครับนี่ ตู้พร้อมดอก 9,999 บาท 21 นิ้วไอบ้าไว้5นิ้วแม่เหล็ก 2 ก้อนตัวนี้ครับนี่ อัปเดตเป็นตัวใหม่ครับตัวนี้ครับนี่นะครับ 21 นิ้วอาจจะมืดหน่อยนะครับเนี่ยเราถ่ายอยู่วันนี้วันที่ 1 มกราคมนะครับ 1 มกราคม ชุดนี้นะครับกับบาวเทค 12 นิ้ว 5,999 บาท ดอกลำโพง 600 วัตต์โครงหล่อไว้ 3 นิ้วนะครับ เสียงแหลมเป็นBM รุ่น 50 ครับ เป็น BM 50 เป็นปากลายอเล่นะครับ เป็นปาก dot ตัวใหญ่ตัวนี้ครับ เดี๋ยวตู้พร้อมดอกไปละ 5,999 บาท โปรโมชั่น น่าจะเป็นเดือนมกราคมนะครับปลายกลางเดือนมกราคมอาจจะหมดโปรแล้วนะครับนี่ วันนี้เราใช้แบบ อนาล็อกทั้งหมดเลยนะครับ เป็น EQ อนาล็อกครับ EQ อนาล็อก เนี่ย cross อนาล็อก แล้วก็พิเศษหน่อยครับนี่ดูสายครับนี่สายที่เราต่อครับเนี่ยดูสายเส้นนี้นะครับนี่ นะครับออกจาก EQ ไปครับนี่ก็ไปเราเดินทางเลยครับออก EQ ไป นี่นะครับ ไม่ใช้มิกเซอร์นะตัวนี้ครับเปิด เอาแบบแฟตไม่ใช้มิกเซอร์ตัวนี้ครับนี่สายก็มานี่ครับ เก็บมาก็มาเข้า เส้นนี้เลยครับ เก็บมา เข้า LR LR ก็มาเข้า โน้ตบุ๊กเลยนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ผ่านอะไรครับนี่ครับมาตรงๆแบบนี้ครับนี่ มาเสียบผ่านโน้ตบุ๊กเข้าแบบนี้ลองเสียงนี่ครับ เสียงกลางนี้ชัดมากครับกลางกลางแหลมเบียดนี้มาครบทั้ง mid high ทั้งอะไรมาครบ ครบหมดจะให้มาฟังเสียงนะครับ วันนี้ผมใช้ชุด อนาล็อกนะครับ แล้วก็ไม่ใช้มิกเซอร์นะครับ นี่คือ ตรงต่อตรงเลยนะครับ มาเข้า EQ นะครับจะได้เสียงเต็มๆนะครับได้เสียงเต็มมาเลยครับ นี่ครับนี่เสียงกลางครับเสียงกลาง MT 800ครับกลางครับ channel ละ2ใบครับที่4โอห์มครับเนี่ย แล้วก็นี่นะครับ นี่ sub bass ครับ sub bass ครับ sub bass ผม bridge ครับ sub bass ที่ต่อ bridge ต่อ bridge คือ ข้างหลังเนี่ยเอา อาจจะมืดหน่อยนะครับ ต่อ bridge เอา1บวกกับ2บวกครับ ต่อ bridge ใน Power Amp 4 Channel นะครับ แอมก็ลองขับดูครับ แต่ก็ได้เสียง สำหรับราคา แอมไม่สูงก็ถือว่าก็โอเคครับ ถือว่าโอเค เดี๋ยวฟังเสียงกลางครับ
และตั้งในมา น้องเพื่อ หรือว่ามา ลวงลอ
นี่ปิดเสียงกลางครับ นี่กลาง นี่เบสครับเบส นี่ครับขอแค่ถึงจะเป็นชุดอนาล็อกขอแค่เรา balance เสียงได้ครับตัดความถี่ตรงจาก cross นี่ครับ ขึ้นไปนี่เสียงออกมานี่ชัดทุกอย่างครับ ชัดทุกอย่างชัดถือว่าครบครันครับตัวนี้ เซตนี้แค่เอา mix ดิจิตอลมา1ตัว ก็สามารถเล่นดนตรีได้เลยครับนี่ครับใส่ mix ดิจิตอล XR 18อย่างนี้ครับ XR 18เพิ่มมอนิเตอร์เพิ่ม aux เข้าไปก็ น่าจะเล่นได้ครับนี่เซตนี้ก็เล่นได้ครับเซตนี้ 4x4 เบส4กลาง4นะครับ ก็เอา power amp ที่กำลังวัตต์มันสูงกว่านี้ครับขึ้นมาอีกนิดนึงครับนี่อาจจะเป็นรุ่น 1800 TD นะครับของ Microtech อย่างนี้ครับนี่หรือว่าเป็นของ Eurotech อย่างนี้ครับหรือว่าเป็นของ Tarp นี่ครับ เป็นของ Tarp หรือว่าเป็นของ ยี่ห้ออื่นๆครับที่กำลังวัตต์สูงกว่านี้ก็สามารถนำมาใช้งานได้เลยนะครับนี่ครับ ที่ร้านก็ขายทุกยี่ห้อนะครับมือหนึ่งมือสอง นี่ครับบาวเทค18 นิ้ว นี่ครับ ถ้าตู้ออกไม่ต้องแต่งเยอะครับนี่ครับ นี่ขอแค่เสียงออกมานะครับ ออกชัดนะครับออกชัดทั้งตู้กลางตู้เบส ครับในราคาก็ถือว่าสุดคุ้มนะครับ 9,999 บาทตัวนี้โปรใหม่นะครับชุดปี 68 จะเป็นแม่เหล็ก2ก้อนทั้งหมดเลยนะครับใช้เป็นแม่เหล็ก2ก้อน เป็นแม่เหล็ก2ก้อนไว้5นิ้วนะครับเป็นดอกไอบ้า นี่ครับ โอ้โหเนี่ยฟังครับเสียงกลาง
ไปเหี่ยวเจ้าตาเขาผู้ด่าน้ำตามาหัวผู้ด่าน้ำตามาหัวหัวคนน้อยเขาเดียวก็เลยกับน้องผู้ก็ไปที่จอยขาลอย ว่าช่วงนั้นลมผมได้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 ผมผมผมอย่างน้องตามา น้องพี่คนใจเดี๋ยวว่าเจ๊น้อง
เสียงย้อนเลยครับย้อนครับเสียง snare ย้อนเสียงร้องก็ย้อนลงไปครับนี่ ครับ ย้อนนี่คือย้อนคือ feedback ครับ feedback ย้อนกลับ delay กลับ ไม่ใช่ย้อนมวนนะครับ อันย้อนเต้นมวนนั่นคือย้อนภาษาอีสานแปลว่ามวนสนุกสนานครับ ย้อนหรือว่าโยนะครับ <laughs> ตอนนี้สนาม พัก1วันนะครับ สนามพิเศษอาคาเดมี่หยุดก็เลยได้โอกาสมาลองเสียงครับ บรรยากาศเกิดจะ1 ทุ่มตอนนี้วัน6 โมงเกือบ1 ทุ่มนะครับ นี่นะครับโอ้นี่ครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงอีกครับดู sub bass นี่กลาง ดูถือว่าชัดครับชัดมากครับตัวนี้คือเป็นเซตอนาล็อกทั้งหมดนะครับถ้าเป็น EQ 2ชั้นก็จะละเอียดขึ้นมาอีกนะครับละเอียดขึ้นมาอีกนะครับนี่ ละเอียดขึ้นมาอีกนะครับแต่ถ้าเป็น E นี่เป็น cross 3ทางนี่คือไม่ได้ใช้ครับผมใช้แค่2ทาง ใช้ cross 2ทางครับกดข้างหลังเป็น2 way ครับ นี่ก็เป็นของ Eurotech ครับนี่ครับเป็นรุ่นธรรมดาครับ นี่ครับปลั๊กไฟก็เป็นปลั๊กไฟ ของ NPE นะครับ นี่หรือว่าข้างในมีอุปกรณ์ที่มันอัปเดตเยอะกว่านี้นะครับเซตนี้เอามิกกี้ต้อนมาใส่ครับ ก็น่าจะเล่นดนตรีสดได้เลยครับชุดนี้นะครับ นี่ถ้าเป็นเซตอนาล็อกถ้าท่านงบไม่เยอะนะครับทีนี้คือจัดตามงบประมาณ แล้วท่านสอบถามว่าชุดนี้เท่าไหร่นะครับชุดนี้เท่าไหร่ เซตนี้ก็แอมก็ประมาณ 15,900 ประมาณ 15,900 ก็ 10,900 ครับ ตัวข้างล่างแล้วก็ EQ ก็ประมาณ ไม่เกิน 2,000 นะ EQ คอร์ส ปลั๊กไฟก็ประมาณไม่กี่ร้อยครับหลักร้อยเลยครับนี่ ครับ แล้วก็ตู้เบสนี่ครับตู้เบส นี่ครับ จะมีงบไม่เยอะก็สามารถจัดชุดเครื่องเสียงโรงงานดนตรีสดได้เลยนะครับ นี่ขอแค่เรา นะครับ ทำระบบดีๆนะครับทำระบบดีๆนะครับ ต่อให้ตู้ราคาสูงๆขนาดไหนแต่ถ้าทำระบบ หรือว่าเรา mix ไม่ได้หรือว่าปรับไม่ได้มันก็ไม่มีเกิดประโยชน์นะครับเหมือนกับรถ 200 ซีซีเราวิ่งแค่ 50-60 มันก็ไม่เกิดผลนะครับ ต้องอัดให้มันเต็มที่นะครับให้มันทำงานได้ประสิทธิภาพของเขาได้เต็มที่นะครับ ที่เอามาทดลองนี้ไม่ใช่ว่าแอมตัวนี้มันแรงนะครับก็คืออยู่ในระดับปานกลางแต่เรามาลองบิดดูครับ เอามาลองบิดให้ดูว่าตัวนี้ก็บิดแล้วก็สามารถขับ21นิ้วได้ แต่ถามว่าอิ่มมันก็จะไม่อิ่มเหมือนตัวแอมที่มันแรง แรงกว่านี้นะครับ ทีนี้คือขับ เปิดมา วันที่2แล้ววันนี้ครับเมื่อวานนี้ก็เปิด8ชั่วโมงครับเปิดรัน8ชั่วโมงก็คือผมจะให้ดูความอึดความทนของแอมของอะไรนะครับถ้ามันพังก็คือ ก็จะได้รู้ว่าสาเหตุมันพังว่าเกิดจากอะไรนี่ครับนี่ นะครับมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียครับนี่คือต่อตรงไม่ใช้ mix ตัวนี้ครับ ไม่ใช้ mix ครับนี่ตัวนี้ โอ้โหนี่ก็ประมาณนี้นะครับ ฟังเสียงอีกรอบฟังเสียงอีกรอบครับเดี๋ยวพาเดิน
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุราษฎร์ธานีทุกคนน้ำด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณพี่ชายสุดหล่อด้วยนะคะ อาสารับสับเปลี่ยนกันไปในรอบนี้ค่ะ
นี่ครับ ก็ปิดเสียงครับนี่เดี๋ยวปิดเสียงก่อน ก็ปิดเสียงก็ประมาณนี้นะครับก็พาชมคร่าวๆนะครับก็พรุ่งนี้เอามาดูชุด 39,999 บาทมารีวิวให้ดูนะครับชุดกินปลาแล้วก็ชุดกินปลา 2025 นะครับมารีวิวให้ดูอีกรอบนะครับแล้วก็จะมีตู้ sub bass เทอร์โบงานท็อปนะครับ18 นิ้วมาอัปเดตให้ได้ชมขอบคุณท่านขอบคุณลูกค้าท่านที่อุดหนุนแล้วก็สั่งจองสินค้า นะครับนี่ครับนี่ เวทีนี้ทำขึ้นไว้เวทีนี้ป้ายตัวนี้ประมาณ 13-14 ปีแล้วนะครับป้ายตัวนี้ ประมาณ 13 ปีแล้วผมเก็บไว้ตั้งแต่สมัยออกงาน ดนตรีงานทัวร์ครับ สมัยนั้นออกงานนะครับออกงานทัวร์ลงกรุงเทพไปทุกวงครับที่จ้างครับ สมัยนั้น ก็เลยเก็บป้ายนี้ไว้ประมาณ 10ถึง10 12 13 ปีตั้งแต่ปี 2007 นะครับ ตั้งแต่ 2007 นะครับ ป้ายสมัยนั้นทำไว้ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ วันนี้วันที่ 1 มกราคม ยามเย็นๆสวัสดีครับ